ถ้าคุณเบื่อ ตื่นมาแล้วรู้สึกหมดแรงทุกเช้า ลองเปลี่ยนนิสัยบางอย่างดูไหม เช้าแบบเดิม อาจเปลี่ยนเป็นเช้าที่สดใสได้ ถ้าคุณเริ่มจากห้าสิ่งเล็กๆ ที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ หนึ่ง พูดขอบคุณกับเช้าวันนี้ แม้มันจะธรรมดาแค่ไหนก็ตาม การพูดขอบคุณกับเช้าวันนี้ แม้มันจะดูธรรมดาในสายตาใครหลายคน อาจเป็นแค่การเริ่มต้นวันเหมือนทุกวันที่ผ่านมา แต่แท้จริงแล้วมันคือหนึ่งในพลังเงียบ ที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อสุขภาพจิต ทัศนคติ และการเปลี่ยนแปลงชีวิตในระยะยาว เพราะสิ่งที่เรารู้สึกในวินาทีแรกของวัน จะกลายเป็นตัวกำหนดพลังตั้งต้น ที่เราจะใช้รับมือกับเรื่องต่างๆ ทั้งดีและร้ายตลอดทั้งวัน ความรู้สึกขอบคุณ ไม่ใช่แค่เรื่องของความสุภาพหรือศีลธรรม แต่เป็นพลังภายในที่ค่อยๆฝึกได้ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการจัดการความคิดลบ ความเครียด และความรู้สึกไร้ค่าในชีวิตประจำวัน ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ความเปรียบเทียบ และความคาดหวังสูงจากทุกทิศทาง คนจำนวนมากมักรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พอ ยังไม่ดีพอ ยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นให้ขอบคุณ แต่หากเราหยุดมองความธรรมดาในชีวิต เช่นแค่การตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่งโดยไม่เจ็บป่วย ไม่หิวโหย ไม่โดดเดี่ยว หรือแม้แต่การได้ยินเสียงนาฬิกาปลุก นั่นคือสิ่งที่คนอีกจำนวนมากไม่มีโอกาสได้สัมผัสอีกแล้ว ความรู้สึกซาบซึ้งในสิ่งเล็กๆเหล่านี้ ไม่ใช่ความเพ้อฝัน แต่เป็นการฝึกใจให้หยุดมองสิ่งที่ขาด แล้วหันกลับมามองสิ่งที่ยังมีอยู่ และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของพลังชีวิต อินพุตของชีวิตเราในแต่ละวัน ไม่ได้มาจากเหตุการณ์ใหญ่ๆเสมอไป แต่มาจากความรู้สึกแรกตอนที่เราลืมตา ถ้าเราเริ่มต้นวันด้วยความบ่น ความเบื่อ ความรู้สึกว่าต้องฝืนทนอีกวัน นั่นคืออินพุตเชิงลบ ที่กำลังบ่มเพาะพลังชีวิตที่ขมขื่นโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าเราตั้งใจเริ่มต้นด้วยความรู้สึกขอบคุณ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่นอากาศเย็นสบาย หมอนที่นุ่ม ผ้าห่มที่ห่มอุ่น หรือเสียงนกร้องที่หน้าต่าง อินพุตแบบนี้จะกระตุ้นสมองให้หลั่งสารแห่งความสุข อย่างเซโรโทนินและโดพามีน ทำให้เรารู้สึกพอใจ มีแรงใจ และพร้อมที่จะรับมือกับโลกภายนอกอย่างอ่อนโยนมากขึ้น จากอินพุตสู่กระบวนการ เมื่อเราเริ่มต้นเช้าด้วยความรู้สึกขอบคุณ สมองและจิตใจของเราจะเข้าสู่โหมดรับรู้เชิงบวกมากขึ้น สิ่งที่เคยมองว่าน่าเบื่อ กลับดูมีความหมายมากขึ้น เช่นการเดินทางไปทำงาน อาจกลายเป็นเวลาฟังเพลงโปรด การเจอกับปัญหาเล็กๆ กลับกลายเป็นโอกาสในการฝึกความอดทน ความรู้สึกขอบคุณทำให้เราตั้งรับกับสิ่งที่เข้ามาด้วยใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ร้ายๆ หรือคำพูดของคนอื่นง่ายๆ มันเป็นเหมือนเกราะบางๆ ที่ห่อหุ้มจิตใจให้ไม่เปราะบาง ต่อทุกอย่างที่เกิดขึ้น เมื่อกระบวนการนี้เกิดขึ้นซ้ำๆทุกวัน ผลลัพธ์หรือเอาพุตที่ตามมา ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกดีเท่านั้น แต่คือการเปลี่ยนวิธีคิด วิธีมองโลก และวิธีตอบสนองต่อชีวิตอย่างถาวร ความซาบซึ้งในสิ่งเล็กๆ จะเปลี่ยนคนที่เคยรู้สึกว่าชีวิตตัวเองว่างเปล่า ให้กลับมามีแรงลุกขึ้นอีกครั้ง แม้ในวันที่ไม่มีอะไรดีเลย ความสามารถในการขอบคุณสิ่งธรรมดา เป็นรากฐานของคนที่เข้มแข็งจริง ไม่ใช่เพราะเขาไม่เคยล้ม แต่เพราะเขาฝึกใจให้ยังเห็นแสง แม้ในวันที่ฟ้ามืดที่สุด การฝึกขอบคุณเช้าวันนี้ จึงเป็นเสมือนการฝึกกล้ามเนื้อใจ เริ่มต้นได้ง่ายๆ ด้วยการเขียนลงสมุดทุกเช้าว่า วันนี้ฉันขอบคุณอะไร ไม่ว่าจะเป็นแค่ลมหายใจ หรือแมวที่มานอนข้างๆเตียง แค่ฝึกซ้ำๆวันละ หนึ่งถึงสอง นาที มันจะค่อยๆเปลี่ยนวิธีการตั้งค่าจิตใจของเราแบบไม่รู้ตัว และในวันที่ไม่มีเรื่องดี ไม่มีข่าวดี ไม่มีใครมาให้กำลังใจ การขอบคุณเช้าวันนี้ยังคงมีความหมาย เพราะมันคือเครื่องเตือนใจว่า เรายังอยู่ ยังหายใจ ยังมีโอกาสอีกวันในการเริ่มใหม่ คนที่เปลี่ยนชีวิตได้ ไม่ใช่คนที่มีพร้อมที่สุด แต่คือคนที่เริ่มจากจุดที่ตัวเองมี และกล้าสร้างความหมายให้สิ่งเล็กๆรอบตัว ความธรรมดาในแต่ละวัน อาจไม่มีใครมองเห็นคุณค่า แต่ถ้าเราฝึกมองมันอย่างลึกซึ้ง มันจะกลายเป็นพลังชีวิตที่ยิ่งใหญ่ เกินกว่าคำว่าเรื่องเล็กน้อยไปมากมาย บางคนรอให้มีบ้าน มีเงิน มีชื่อเสียง แล้วค่อยรู้สึกมีคุณค่า แต่คนอีกกลุ่มหนึ่ง เลือกที่จะขอบคุณชีวิตตั้งแต่ยังไม่มีอะไร และนั่นคือเหตุผลที่เขาไม่เคยหมดพลัง แม้ในวันที่ทั้งโลกไม่ยิ้มให้เลยก็ตาม สุดท้ายแล้ว ความรู้สึกขอบคุณกับเช้าวันนี้ ไม่ใช่พิธีกรรมที่ต้องฝืนทำ แต่มันคือการเลือกตื่นขึ้นมาให้มีชีวิต ไม่ใช่แค่มีร่างกายที่ขยับได้ แต่มีกำลังใจที่อยากใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ถ้าเราเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ เช้าธรรมดาที่เราเคยมองข้าม อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา ได้ในวันหนึ่งข้างหน้า อย่างไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ สอง นั่งสมาธิ ห้า นาทีเพื่อเคลียร์ความคิด การนั่งสมาธิในช่วงเช้าแม้เพียงแค่ ห้า นาที อาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อยในสายตาใครบางคน แต่แท้จริงแล้วมันเปรียบเสมือนการเปิดประตูเล็กๆบานหนึ่ง ที่พาเราออกจากห้องอันวุ่นวายของความคิด ไปสู่ระเบียงอากาศบริสุทธิ์ที่เงียบสงบ และเต็มไปด้วยแสงอ่อนของความชัดเจน สมาธิไม่ใช่แค่การนั่งนิ่งๆหลับตาเท่านั้น แต่มันคือช่วงเวลาที่เราได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ในรูปแบบที่แทบไม่มีอะไรในชีวิตประจำวันสามารถให้ได้เลย มันเหมือนแสงที่ค่อยๆลอดผ่านผ้าม่านในห้องที่มืดตลอดคืน พอแสงเริ่มส่องมา ภาพภายในห้องก็ค่อยๆชัดขึ้น เช่นเดียวกันกับใจของเรา ในช่วงเวลาเช้าที่สมองยังไม่ถูกรบกวนด้วยข้อความ การแจ้งเตือน หรือปัญหาจากวันก่อน สมาธิจึงกลายเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในการเคลียร์พื้นที่ทางใจ เหมือนการลบกระดานดำให้สะอาดก่อนเริ่มบทเรียนใหม่ การนั่งสมาธิแค่ห้านาที ช่วยให้เราชะลอจังหวะชีวิตลง สังเกตการหายใจของตัวเอง ฟังเสียงของใจตัวเอง ที่มักถูกกลบด้วยเสียงรบกวนรอบข้าง มันทำให้เราค่อยๆรับรู้ว่า ความคิดที่ฟุ้ง ความวิตก หรือความกังวลที่เราสะสมมาตลอดนั้น ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องยึดถือไว้เสมอไป เพียงแค่เราหยุดดูมันเฉยๆ ก็เพียงพอที่จะเริ่มรู้สึกเบาสบายขึ้นทันที ในมุมของสมอง การนั่งสมาธิแม้ระยะสั้น ก็สามารถกระตุ้นการทำงานของสมองส่วนหน้า ที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ลดการทำงานของสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความเครียดและความกลัว เช่นอะมิกดาลา ซึ่งมีผลโดยตรงต่ออารมณ์ของเรา เมื่อนั่งสมาธิ สมองจะหลั่งสารที่ช่วยให้เราผ่อนคลาย รู้สึกมั่นคง และปลอดภัยมากขึ้น คล้ายกับเทียนที่ตอนแรกใกล้จะดับ แต่พอเราหยุดนิ่ง ลมหายใจกลับมานิ่งสงบ ไฟของเทียนนั้นก็ค่อยๆมั่นคง และสว่างขึ้นอีกครั้งโดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม หลายคนเข้าใจผิดว่าสมาธิคือการหยุดคิดให้ได้ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ทำให้รู้สึกเครียด แต่จริงๆแล้วสมาธิคือการยอมรับว่าความคิดจะเข้ามาเสมอ เพียงแค่เราไม่ตามมันไป ไม่ดึงมันไว้ แต่ปล่อยให้มันมาแล้วก็ผ่านไป เหมือนเราอยู่ที่หน้าต่าง เห็นรถวิ่งผ่านก็แค่รู้ว่ารถผ่านมา ไม่ต้องวิ่งตาม หรือเอารถทุกคันมาวางในหัวเราไว้ สมาธิจึงไม่ใช่การทำให้ใจว่างเปล่า แต่คือการทำให้ใจอยู่กับตรงนี้ มากกว่าจะหลงไปอยู่ในอดีตหรืออนาคต การอยู่กับปัจจุบันนั้นคือ รากฐานของความสงบที่แท้จริง และนั่นคือสิ่งที่สมาธินำมาให้ ในวันที่วุ่นวาย การนั่งสมาธิเพียงไม่กี่นาที อาจไม่ได้เปลี่ยนเหตุการณ์ภายนอก แต่อาจเปลี่ยนวิธีที่เรามองสิ่งเหล่านั้นได้โดยสิ้นเชิง สมาธิเปรียบเหมือนกระจกใสที่ถูกเช็ดให้สะอาดใหม่ ทำให้เรามองโลกผ่านมุมมองที่นิ่งและชัดขึ้น ปัญหาที่เคยดูใหญ่ กลับเล็กลง ความรู้สึกอยากตอบโต้ กลับกลายเป็นความเข้าใจ และบางครั้งสิ่งที่เคยกดดัน ก็กลายเป็นเรื่องที่เราปล่อยผ่านได้ง่ายขึ้น แค่เราไม่จับมันแน่นเกินไป ทุกการตัดสินใจในวันนั้นจึงมีความรอบคอบมากขึ้น ไม่รีบร้อน ไม่ฟุ้งซ่าน วิธีฝึกสมาธิแบบง่ายที่สุด คือการเริ่มต้นจากลมหายใจ ไม่ต้องเปลี่ยนท่าทาง ไม่ต้องบังคับตนเองให้นั่งนานเกินไป เริ่มจากการนั่งบนเก้าอี้หรือบนพื้นก็ได้ หลับตาเบาๆ แล้วหายใจเข้าออกตามธรรมชาติ เพียงแต่มีสติ รู้ตัวว่าเรากำลังหายใจอยู่ เมื่อความคิดลอยมา แค่รู้ว่ามันมา แล้วก็กลับมาที่ลมหายใจอีกครั้ง เท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการเริ่มต้น และเมื่อทำซ้ำทุกวัน มันจะกลายเป็นนิสัยทางใจ ที่พาเราเข้าใกล้ความสงบได้ทุกครั้งที่ต้องการ ผลระยะยาวของการฝึกสมาธิทุกวัน ไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์สดใสหลังตื่นนอนเท่านั้น แต่มันเปลี่ยนโครงสร้างภายในของเราอย่างค่อยเป็นค่อยไป เราจะเริ่มรู้ทันอารมณ์ตัวเองมากขึ้น โกรธน้อยลง วิตกกังวลช้าลง และใจเย็นขึ้นโดยไม่รู้ตัว สมาธิทำให้เราหยุดวิ่งตามความคิด หรือความต้องการทันที แต่เลือกพิจารณาอย่างมีสติว่า สิ่งที่กำลังจะทำตรงกับสิ่งที่เราอยากเป็นจริงหรือไม่ ชีวิตจึงค่อยๆเดินไปในทางที่ชัดเจนขึ้น แม้ทางจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่หัวใจก็ไม่หวั่นไหวง่ายเหมือนเดิม การเริ่มนั่งสมาธิวันละห้านาที จึงเปรียบเสมือนการหยุดเวลาสั้นๆ เพื่อให้เราไม่ถูกพัดพาไปกับความรีบของโลกภายนอก เราไม่จำเป็นต้องเข้าใจธรรมลึกซึ้ง ไม่ต้องมีชุดขาว หรือสถานที่พิเศษใดๆ ทุกเช้า ทุกคืน สามารถเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของใจได้ หากเราเพียงแค่หลับตา แล้วหันกลับมาหายใจอย่างรู้ตัว เทียนที่ใกล้ดับภายในใจ อาจสว่างขึ้นใหม่ และประตูที่เราเคยปิดไว้มานาน ก็อาจค่อยๆเปิดออกอย่างช้าๆ พร้อมพาเราไปพบกับความหวังอีกครั้ง ในชีวิตที่เราเคยคิดว่าไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้อีกแล้ว สาม เปิดวิดีโอสร้างพลังใจจาก YouTube วิดีโอสร้างแรงบันดาลใจ อาจดูเหมือนแค่คลิปสั้นๆ ที่มีคนพูดปลุกใจ มีเสียงดนตรีเร้าอารมณ์ มีคำพูดคมๆ ที่เคยเห็นผ่านตาในโซเชียล แต่ในความเป็นจริง มันคือเครื่องมือทรงพลังทางจิตวิทยา ที่สามารถเปลี่ยนโทนความคิด ความรู้สึก และพฤติกรรมของคนได้จริง ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ไม่ใช่เพราะวิดีโอนั้นมีเวทมนต์ แต่เพราะมันคือกระจกสะท้อนศักยภาพภายใน ที่เราเคยลืมไป และเป็นแรงสั่นสะเทือนเบาๆ ที่ปลุกหัวใจให้ลุกขึ้นอีกครั้ง หลังจากผ่านคืนที่มืดมนมานาน ในช่วงเวลาที่จิตใจของเรายังไม่ถูกรบกวนมากนัก โดยเฉพาะตอนเช้า ที่สมองยังอยู่ในภาวะเปิดรับ การเปิดวิดีโอสร้างพลังใจ จึงเปรียบเสมือนการเทน้ำดีลงไปในแก้ว ก่อนที่ใครจะเทไรใส่ คุณจะเริ่มวันด้วยความรู้สึกว่าตัวเองมีพลัง มีโอกาส มีสิ่งดีๆที่รออยู่ ซึ่งต่างจากการหยิบมือถือขึ้นมา แล้วเจอข่าวร้าย ดราม่า หรือคำเปรียบเทียบ ที่ทำให้เรารู้สึกแย่โดยไม่รู้ตัว คลิปปลุกใจที่ดี ไม่ใช่แค่การพูดให้รู้สึกดีชั่วคราว แต่คือการจุดประกายให้เราตระหนักว่า ชีวิตของเราไม่ได้จบลงที่ตรงนี้ เราสามารถเริ่มใหม่ได้ทุกเมื่อ ถ้าเรากล้าที่จะลุกขึ้น บางคนอาจมองว่าวิดีโอพวกนี้ เป็นแค่คำพูดซ้ำๆ หรือเป็นแรงบันดาลใจปลอมๆ ที่ใช้ไม่ได้จริง แต่คุณเคยถามตัวเองไหมว่า ทุกวันคุณใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง คุณใช้เวลาเท่าไหร่กับโทรศัพท์ เทียบกับเวลาในการพัฒนาตัวเองจริงๆ ถ้าวันนี้คุณเลื่อนหน้าจอไปเรื่อยๆสามชั่วโมง แต่ไม่มีเวลาแม้แต่สามนาที เพื่อเติมใจด้วยสิ่งดีๆ นั่นอาจไม่ใช่เพราะโลกนี้ไม่มีแรงบันดาลใจให้คุณ แต่เพราะคุณไม่ได้เลือกเสพมันอย่างตั้งใจต่างหาก การดูวิดีโอสร้างแรงบันดาลใจ ต่างจากการอ่านคำคมหรือฟังเพลง เพราะวิดีโอเป็นประสบการณ์ ที่ใช้ทั้งภาพ เสียง น้ำเสียง และจังหวะ ที่ประสานกัน เพื่อกระตุ้นสมองในหลายระดับ ในขณะที่เพลง อาจปลุกอารมณ์ แต่ไม่ให้บริบทชัดเจน และคำคม อาจให้แนวคิดดีๆ แต่ไม่สามารถกระตุ้นความรู้สึกในระดับลึก ได้มากเท่าภาพเคลื่อนไหว ที่สื่อสารถึงตา หู และหัวใจพร้อมกัน วิดีโอที่มีภาพการลุกขึ้นของคนล้มเหลว คำพูดจากนักสู้ชีวิตจริง ดนตรีที่ค่อยๆทวีความเข้มข้น ไปพร้อมกับคำพูดกระตุ้นใจ จะทำให้คนดูรู้สึก คล้ายกับมีคนมานั่งข้างๆ แล้วบอกว่านายยังไปต่อได้นะ มันไม่ใช่การฟังเพื่อพักใจ แต่มันคือเสียงเรียกให้ลุกขึ้น แต่ถึงอย่างนั้น เราก็ต้องระวังกับกับดัก ที่เรียกว่าแรงบันดาลใจชั่วคราว เพราะแรงบันดาลใจที่ไม่มีการต่อยอด คือเหมือนประกายไฟที่จุดแล้วดับ ถ้าคุณดูคลิปแล้วรู้สึกดีขึ้น ร้องไห้ หรือมีไฟวูบขึ้นมา แต่ไม่ลงมือทำอะไรเลย ก็ไม่ต่างจากคนที่ได้ยินเพลงเพราะแต่ไม่เต้น หรือคนที่อ่านตำราอาหารแล้วไม่เคยเข้าครัว ความเปลี่ยนแปลง ไม่เคยเกิดจากสิ่งที่คุณฟังหรือดูเท่านั้น แต่มันเกิดจากสิ่งที่คุณเลือกจะทำ หลังจากได้รับแรงบันดาลใจต่างหาก วิธีที่จะไม่ให้การดูวิดีโอสร้างพลังใจ กลายเป็นเพียงการเสพติดชั่วคราว คือการตั้งเจตนาให้ชัด ก่อนเปิดดูทุกครั้ง เช่นดูเพื่อจะลุกไปทำอะไรบางอย่าง ดูเพื่อจดประโยคที่โดนใจ แล้วเอาไปติดไว้ในห้อง ดูเพื่อเตือนตัวเองว่าชีวิตต้องขยับต่อ หรือแม้แต่ดูเพื่อจะได้ตื่นเช้าขึ้นพรุ่งนี้ การวางเป้าหมายเล็กๆ จะทำให้การดูวิดีโอ ไม่กลายเป็นแค่ความรู้สึกเพ้อฝัน แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงจริง ในชีวิตประจำวัน ลองจินตนาการถึงคนสองคน คนแรกเลือกเปิดวิดีโอสร้างแรงบันดาลใจ ทุกเช้า ห้า นาที แล้วจดสิ่งที่อยากลองทำในวันนี้ไว้ในสมุด คนที่สองตื่นมาหยิบมือถือ เปิดโซเชียล แล้วเลื่อนผ่านชีวิตคนอื่นไปอีก หนึ่งชั่วโมงผ่านไป โดยไม่ได้ทำอะไรเลย ในระยะสั้น คนแรกอาจยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงชัดเจน แต่ในระยะยาว เมื่อเวลาผ่านไปหกเดือน หนึ่งปี หรือสามปี คนแรกจะค่อยๆขยับจากคนธรรมดา ไปเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร กล้าทำอะไรใหม่ๆ มีความมั่นใจ และมองชีวิตด้วยมุมมอง ที่สร้างได้ด้วยตัวเอง ขณะที่คนที่สอง อาจยังคงติดอยู่กับความรู้สึกว่างเปล่าเดิมๆ และไม่เข้าใจว่าทำไมชีวิตไม่ไปไหนเสียที ทุกการเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นจากการเลือก การดูวิดีโอสร้างพลังใจ ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ ถ้าเราใช้มันเป็นเครื่องมือ มันคือเหมือนการยืมมือของใครบางคน มาดึงเราในวันที่เราหมดแรง มันคือการนั่งฟังประสบการณ์ของคนที่เคยล้มแล้วลุก เพื่อเตือนใจว่าเราก็ทำได้เช่นกัน และมันคือสื่อที่เข้าถึงจิตใจลึกๆได้มากกว่าคำพูดลอยๆ เพราะมันทำให้เรารู้สึกไม่โดดเดี่ยวในความพยายาม สุดท้ายแล้ว สิ่งสำคัญ ไม่ใช่แค่ว่าคุณดูวิดีโอสร้างแรงบันดาลใจมากแค่ไหน แต่คือคุณกล้าทำอะไรบางอย่าง หลังจากที่ดูจบหรือเปล่า ถ้าเราทำได้แบบนี้ทุกวัน แม้วันละนิด วันหนึ่ง ชีวิตที่เคยติดอยู่ในวงวนเดิม ก็อาจกลายเป็นชีวิตใหม่ ที่คุณเองยังไม่เคยรู้ ว่าตัวเองทำได้มากขนาดนั้นมาก่อนเลยด้วยซ้ำ อีก ยืดเส้นยืดสายเบาๆราว สามถึงห้า นาที ในเช้าที่เรายังงัวเงีย ลืมตาด้วยความรู้สึกครึ่งหลับครึ่งตื่น การยืดเส้นเบาๆเพียง สามถึงห้า นาที อาจดูเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่หากลองทำอย่างตั้งใจสักครั้ง เราจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ไม่ใช่แค่ในร่างกาย แต่ลึกลงไปถึงระดับความรู้สึกภายใน มันเหมือนกับการเปิดหน้าต่างห้องที่ปิดมาทั้งคืน ให้แสงอ่อนของเช้าเข้ามา สัมผัสกับผิว ลมเย็นๆที่ค่อยๆพัดเข้ามา ปลุกสติให้รู้ว่าเราไม่ได้อยู่ในฝันอีกต่อไปแล้ว เราตื่นอยู่จริงๆ และร่างกายนี้พร้อมจะเริ่มต้นวันใหม่อีกครั้ง เมื่อเรายืดแขนช้าๆ เหยียดขึ้นเหนือศีรษะ เหมือนกำลังคว้าแสงแรกของวัน และบิดตัวเบาๆซ้ายขวา เพื่อปลุกกระดูกสันหลังที่นอนแน่นิ่งมาทั้งคืน สมองจะเริ่มรู้สึกว่าเอาละเราพร้อมแล้ว ไม่ใช่เพราะกล้ามเนื้อเคลื่อนไหว แต่เพราะระบบประสาทรับรู้ว่าร่างกายเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ฮอร์โมนแห่งการตื่นตัวอย่างคอร์ติซอลจะค่อยๆถูกกระตุ้นให้หลั่งออกมา สมองจะเริ่มส่งสัญญาณชัดเจนไปยังอวัยวะต่างๆ ว่าตอนนี้คือเวลาของการเริ่มต้น ไม่ใช่เวลาพักอีกต่อไป การยืดเส้นไม่ใช่การฝืนร่างกายให้เคลื่อนไหว แต่มันคือการปลุกมันอย่างนุ่มนวลให้กลับมาทำงานด้วยความสดชื่น ไม่ต่างจากการเอื้อมมือไปเปิดม่าน ให้แสงอาทิตย์ลอดผ่านเข้ามา ทั้งที่ยังไม่ได้ลุกจากเตียง กล้ามเนื้อของเราทุกส่วนขณะหลับ จะอยู่ในภาวะนิ่ง ความยืดหยุ่นลดลง เส้นเอ็นและข้ออาจเริ่มตึงโดยที่เราไม่รู้ตัว โดยเฉพาะบริเวณต้นคอ บ่า ไหล่ หลัง และสะโพก ซึ่งเป็นจุดที่มักเกร็งจากท่านอนผิด หรือนอนไม่สนิท การยืดเส้นเบาๆในช่วงเช้า จะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นในบริเวณนั้น กล้ามเนื้อคลายตัว และออกซิเจนถูกส่งไปเลี้ยงสมองได้มากขึ้นทันที นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคน ถึงรู้สึกหัวโล่ง สบาย และรู้สึกว่าตัวเองตื่นจริงๆ หลังยืดเส้นเพียงไม่กี่นาที เพราะกลไกทางชีวภาพ ได้ถูกเปิดการทำงานอย่างเต็มรูปแบบ การยืดเส้นเบาๆในตอนเช้า แตกต่างจากการออกกำลังกายชัดเจน ไม่ใช่แค่ในแง่ของความเข้มข้น แต่ในมิติของพลังงานที่ใช้ และพลังงานที่คืนกลับมา การออกกำลังกาย อาจกระตุ้นหัวใจ เหงื่อออก เผาผลาญไขมัน แต่การยืดเส้นนั้น คือการคืนสมดุลให้ร่างกาย เป็นช่วงเวลาแห่งการฟังเสียงร่างกายด้วยใจที่นิ่ง มากกว่าการเร่งเร้าให้ร่างกายเคลื่อนไหวหนัก การยืดเส้นจึงเหมาะสำหรับคนที่อยากฟื้นพลัง มากกว่าคนที่ต้องการเร่งใช้พลังในตอนเช้า สำหรับใครที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลย การยืดเส้นเบาๆ สามถึงห้า นาทีทุกเช้า อาจไม่สามารถแทนการออกกำลังกายได้ทั้งหมด แต่มันคือการดูแลร่างกายในรูปแบบที่เข้าถึงง่ายที่สุด ไม่ต้องมีอุปกรณ์ ไม่ต้องมีชุดพิเศษ ไม่ต้องมีเวลาเยอะ แค่ใช้ลมหายใจ ผสมกับการขยับช้าๆ ก็ช่วยลดการปวดเมื่อย ลดความตึงสะสมในกล้ามเนื้อ และลดความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บในระยะยาว ได้มากกว่าการไม่ทำอะไรเลย การยืดเส้นทุกเช้า เปรียบเหมือนการรดน้ำต้นไม้เล็กๆทุกวัน แม้จะไม่ได้ทำให้มันเติบโตทันที แต่ทำให้มันไม่เฉาตายไปอย่างเงียบๆ ท่ายืดเส้นที่เหมาะกับตอนเช้า มีหลายท่าที่สามารถทำได้ง่าย เช่นท่ายืดแขนขึ้นเหนือศีรษะ ค้างไว้แล้วหายใจลึกๆ ท่ายืดคอ เอียงคอไปด้านข้างอย่างช้าๆ เพื่อคลายกล้ามเนื้อบ่า ท่าก้มแตะปลายเท้าเบาๆ เพื่อยืดหลังและเอ็นร้อยหวาย หรือแม้แต่ท่าขัดสมาธิ แล้วเหยียดแขนไปข้างหน้า ซึ่งช่วยให้สะโพกและหลังส่วนล่างคลายตัวได้ดี ที่สำคัญ ควรหลีกเลี่ยงการยืดเร็วๆ กระตุกกระตุก หรือท่าที่ต้องใช้แรงต้าน เพราะร่างกายเพิ่งตื่น ยังไม่พร้อมสำหรับการเคลื่อนไหวที่หนักเกินไป ภาพในใจของการยืดเส้น อาจเหมือนการค่อยๆกางปีกของนก ที่กำลังตื่นนอนในยามเช้า มันไม่รีบบินออกไปทันที แต่มันคลี่ปีกออกทีละนิด ลูบขนทีละเส้น กวาดสายตาไปยังท้องฟ้า แล้วค่อยทะยานขึ้นเมื่อพร้อม การยืดเส้น คือพิธีกรรมเล็กๆ ที่เชื่อมต่อระหว่างการนอน กับการมีชีวิตอยู่ระหว่างวัน มันช่วยให้เราตื่นอย่างมีจังหวะ ไม่กระโดดจากความฝันสู่ความจริงแบบฉับพลันเกินไป และไม่ต้องเร่งรีบจนเหนื่อยใจ ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มต้น ท้ายที่สุดแล้ว การยืดเส้นไม่ใช่เรื่องของสุขภาพกายอย่างเดียว แต่มันคือการฝึกจิตใจ ให้รับรู้ถึงความสำคัญของร่างกายนี้ทุกวัน คนที่ยืดเส้นทุกเช้า มักจะเป็นคนที่ใส่ใจสุขภาพของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงียบๆ เหมือนการเช็ดกระจกที่เปื้อนฝุ่นออกวันละนิด เพื่อให้มองเห็นโลกได้ชัดขึ้น ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยนไป แต่เพราะเราตั้งใจดูแลดวงตา และร่างกายที่มองโลกนั้นให้ดีขึ้นต่างหาก และบางครั้ง แค่ได้ขยับร่างกายเบาๆ พร้อมสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก็เพียงพอแล้วที่จะรู้ว่า วันนี้เรากำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้งด้วยตัวเอง ห้า ดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วทันทีที่ตื่น การดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วทันทีหลังตื่นนอน อาจดูเหมือนเป็นกิจวัตรเล็กน้อยที่หลายคนมองข้าม แต่ในทางชีววิทยาแล้ว นี่คือหนึ่งในพฤติกรรมสำคัญ ที่สามารถส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพ ความสดชื่น สมาธิ และพลังงานของร่างกายตลอดทั้งวัน ช่วงเวลาหลังตื่นนอน คือช่วงเวลาทองที่ระบบต่างๆภายในร่างกาย เริ่มฟื้นตัวจากการพักผ่อน น้ำที่เข้าสู่ร่างกายทันทีในช่วงเวลานี้ ไม่ใช่แค่ช่วยดับกระหาย แต่เปรียบเสมือนการเติมเชื้อเพลิงที่บริสุทธิ์ที่สุด ให้กับเครื่องยนต์ที่หยุดทำงานมาตลอดคืน ระหว่างที่เราหลับ ร่างกายยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะระบบหายใจ ระบบย่อยอาหาร และกระบวนการฟื้นฟูเซลล์ต่างๆ แม้ว่าเราจะไม่ได้เสียเหงื่อแบบรู้สึกได้ แต่จากการวิจัยพบว่า มนุษย์สูญเสียน้ำผ่านทางผิวหนัง การหายใจ และกระบวนการเผาผลาญพลังงาน มากถึง ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย มิลลิลิตรตลอดคืน โดยเฉพาะในห้องที่มีอุณหภูมิแห้งหรือเย็นจัด จะยิ่งทำให้การสูญเสียน้ำเกิดมากขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว การสูญเสียน้ำในลักษณะนี้ จะทำให้เลือดข้นขึ้น ความดันเลือดต่ำลง และระดับออกซิเจนไปเลี้ยงสมองลดลง ส่งผลให้รู้สึกอ่อนเพลีย มึนงง หรือแม้แต่ใจสั่นในบางคน เมื่อเราดื่มน้ำเปล่าทันทีหลังตื่น ร่างกายจะเริ่มกลับเข้าสู่สมดุลอีกครั้ง น้ำจะถูกดูดซึมผ่านผนังกระเพาะอย่างรวดเร็ว และส่งผ่านไปยังกระแสเลือด เพิ่มปริมาณเลือด ที่หมุนเวียนไปเลี้ยงหัวใจ สมอง และอวัยวะสำคัญต่างๆ น้ำยังช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนของน้ำเหลือง ซึ่งเป็นระบบสำคัญในการขับของเสียในร่างกาย ส่งผลให้การทำงานของสมองตื่นตัวขึ้น ความจำดีขึ้น และมีงานวิจัยจาก National Institutes of Health ในสหรัฐอเมริกา ระบุว่าการดื่มน้ำเปล่าหลังตื่นนอน มีส่วนช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพื้นฐานของร่างกาย ได้ถึง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบ นาที ซึ่งหมายความว่า เพียงแค่ดื่มน้ำ เราก็กระตุ้นระบบเผาผลาญให้ทำงานดีขึ้นทันที โดยไม่ต้องออกกำลังกาย นอกจากนี้ การดื่มน้ำทันทีหลังตื่น ยังช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานเป็นปกติ เพราะหลังจากพักการย่อยอาหารมาทั้งคืน การเติมน้ำเข้าไป จะช่วยกระตุ้นลำไส้ให้เริ่มขยับ ส่งผลให้เกิดการขับของเสียในช่วงเช้าอย่างเป็นธรรมชาติ ลดอาการท้องผูก และช่วยล้างสารพิษที่ตกค้างในร่างกาย ซึ่งในทางการแพทย์ เรียกว่าเป็นการกระตุ้นการทำงานของระบบลำไส้ โดยอาศัยรีเฟล็กจากกระเพาะและลำไส้ ในแง่ของพลังจิตใจและอารมณ์ การดื่มน้ำในช่วงเวลานี้มีผลอย่างชัดเจน เพราะน้ำมีส่วนสำคัญในการรักษาความสมดุลของสารเคมีในสมอง การขาดน้ำแม้เพียงเล็กน้อย หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักร่างกาย สามารถลดสมาธิ เพิ่มความเครียด และส่งผลต่อการควบคุมอารมณ์ จากงานวิจัยของ University of Connecticut พบว่าผู้หญิงที่ขาดน้ำเพียงเล็กน้อย จะรู้สึกหงุดหงิด เหนื่อยง่าย และไม่มีแรงจูงใจ ขณะที่ผู้ชายจะมีปัญหาเรื่องความจำ และความสามารถในการตัดสินใจลดลงอย่างชัดเจน ดังนั้น การดื่มน้ำแก้วแรกของวัน จึงไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกาย แต่คือการดูแลสมองและจิตใจ ให้มีแรงเริ่มต้นวันใหม่ด้วย คำถามที่มักเกิดขึ้นคือ ควรดื่มน้ำแบบไหนดีในตอนเช้า น้ำเปล่า น้ำอุ่น หรือน้ำผสมมะนาว คำตอบคือ ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคน แต่ในภาพรวม น้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำอุ่นจะดีที่สุด เพราะไม่ทำให้กระเพาะอาหารหดตัวกระทันหัน และช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารได้ดีกว่าน้ำเย็น หากใส่มะนาวลงไปเล็กน้อย ก็จะช่วยกระตุ้นเอนไซม์ในตับ เพิ่มวิตามินซี และช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้น แต่ไม่จำเป็นต้องใส่ทุกวัน การดื่มน้ำเปล่าที่สะอาด และเหมาะสมกับร่างกาย ถือเป็นพื้นฐานที่ดีที่สุดในระยะยาว ในทางตรงกันข้าม หากไม่ดื่มน้ำเลยหลังตื่นนอน และปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำต่อเนื่องตลอดเช้า นอกจากจะส่งผลให้รู้สึกง่วง เบลอ หรือไม่มีสมาธิแล้ว ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง เช่นนิ่วในไต ปัญหาความดันต่ำ ระบบย่อยอาหารแปรปรวน และอาจนำไปสู่การกินเกิน เพราะความรู้สึกกระหายน้ำ มักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นความหิว คนที่ไม่ดื่มน้ำทันทีหลังตื่น ยังมีแนวโน้มที่จะบริโภคคาเฟอีนมากเกินไป เพื่อกระตุ้นตัวเอง ซึ่งยิ่งทำให้ร่างกายขาดน้ำมากขึ้นไปอีกโดยไม่รู้ตัว การดูแลร่างกายตั้งแต่ตื่น จึงไม่ใช่เรื่องซับซ้อน น้ำเปล่าแก้วเดียว อาจไม่ได้เปลี่ยนชีวิตทั้งหมดในทันที แต่มันคือจุดเริ่มต้นของวงจรที่ดีต่อเนื่องตลอดทั้งวัน เมื่อร่างกายเริ่มสดชื่น สมองเริ่มปลอดโปร่ง อารมณ์เริ่มมั่นคง เราจะเลือกอาหารดีขึ้น พูดจาอ่อนโยนขึ้น ทำงานได้ดีขึ้น และหลับสบายมากขึ้นในคืนนั้น ความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่แทบไม่มีต้นทุนเลย แต่ให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนและยั่งยืน ในยุคที่คนเราตื่นมาแล้วรีบคว้ามือถือเป็นอย่างแรก บางครั้งเราอาจลืมไปว่า ร่างกายต้องการน้ำมากพอๆกับข้อมูล การดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้วหลังตื่น จึงไม่ใช่แค่การดับกระหาย แต่คือการบอกกับตัวเองว่า วันนี้เราจะเริ่มต้นอย่างใส่ใจ เริ่มด้วยการฟื้นฟูจากภายใน และเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ร่างกายต้องการอย่างแท้จริงมากที่สุด นั่นคือความใสสะอาด และความชุ่มชื่นจากธรรมชาติ ที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุดในโลกใบนี้ สุดท้าย หากคุณชอบเนื้อหาสาระ ดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องสร้างฝันปั้นชีวิตด้วยตัวเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ